ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดความลับของ 2026 Honda Click 160 สกูตเตอร์รุ่นใหม่ที่ไม่ได้มาแค่เปลี่ยนโฉม แต่ถูกยกระดับทั้งสมรรถนะความสบายและเทคโนโลยีจนทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดในคลาสนี้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็น ดีไซน์ดูโฉบเฉี่ยวดุดันขึ้นเส้นสายคมชัดไฟเลดใหม่ให้ลุคสปอร์ตพรีเมียมแต่ยังคงความคล่องตัวแบบรถใช้งานประจำวันเอาไว้อย่างลงตัว หัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์ 160 ลูกบาศก์เซนติเมตร รุ่นปรับปรุงใหม่ที่ให้การเร่งแซงลื่นขึ้นแรงบิดมาเร็วขึ้นและขี่สนุกกว่าเดิมอย่างชัดเจน ไม่ว่าคุณจะลัดเลาะในเมืองรถติดหนักหรือวิ่งทางโล่งคลิก 160 คันนี้ก็ยังให้ความรู้สึกมั่นใจและควบคุมง่าย ระบบหัวฉีดอัจฉริยะช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นโดยไม่ต้องลดความแรงลง ทำให้คุณขี่ได้นานขึ้นโดยไม่ต้องแวะปั๊มบ่อย ตำแหน่งท่านั่งก็ถูกออกแบบใหม่ให้นุ่มสบาย เบาะกว้างขึ้นรองรับสรีระได้ดีแฮนด์จับถนัดมือและพื้นที่วางเท้ากว้างทำให้การขี่ในชีวิตประจำวันหรือเดินทางไกลก็ไม่เมื่อยง่าย นี่คือสกูตเตอร์ที่คุณสามารถขี่ทุกวันได้อย่างสบายใจ และยังให้ความรู้สึกสปอร์ตเร้าใจในเวลาเดียวกัน ด้านเทคโนโลยี Honda จัดเต็มด้วยหน้าจอดิจิทัลแบบใหม่ แสดงผลคมชัดทั้งความเร็วระยะทางและข้อมูลการขับขี่ต่างๆ พร้อมระบบกุญแจสมาร์ทคีย์ช่องชาร์จ USB และระบบความปลอดภัยที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ใช้งาน ระบบเบรกก็ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองไวขึ้น ช่วยให้หยุดรถได้มั่นคงแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน สิ่งที่ทำให้ 2026 Honda Click 160 โดดเด่นจริงๆ คือความสมดุลระหว่างความแรงความประหยัดและความสบายมันไม่ใช่แค่รถใช้งานทั่วไป แต่เป็นสกูตเตอร์ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกครั้งที่บิดคันเร่ง และนี่คือความลับที่ Honda ซ่อนไว้ พวกเขาไม่ได้สร้างรถคันนี้เพื่อวันนี้เท่านั้น แต่สร้างมาเพื่อการใช้ชีวิตในเมืองยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความคล่องตัวความคุ้มค่าและความสนุกในการขับขี่ ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่หล่อ แรงประหยัดและใช้งานได้จริงทุกวัน 2026 Honda Click 160 อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอยอยู่และนี่คือรถที่ไม่ได้แค่มาใหม่ แต่มาเพื่อเปลี่ยนมาตรฐานของการขี่ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง